This is Attanai's podcast.
อัตนัย เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้
สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับภาวาไรตี้ และนี่คือ Attanai Podcast เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้ คุณผู้ฟังคะ พารู้สึกว่าโลกของเรามันหมุนเร็วขึ้นทุกวันเลยค่ะ และทุกๆครั้งนะคะที่มันหมุนค่ะ มันก็จะเหวี่ยงเอาความท้าทายมาให้เราด้วย ในโลกของการเรียนรู้ก็เหมือนกันนะคะ ความท้าทายแบบนี้นะคะ ทำให้หลายๆประเทศค่ะ ต้องลุกขึ้นมาปรับตัวกันใหม่ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เด็กๆเขาเรียนรู้กันในห้องเรียนทุกวันนี้เนี่ย ผ่านไปอีกแค่สักสิบปีค่ะ มันก็คงจะไม่เพียงพออีกต่อไปแล้ว แม้กระทั่งผู้ใหญ่อย่างเรานะคะ ผ่านโลกมาก็เยอะแล้ว แต่ก็คาดเดาไม่ได้เลยด้วยซ้ำค่ะว่า อนาคตของเด็กๆของเรานะคะ จะต้องเจอกับอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาคุยเรื่องนี้กันค่ะ วิชานอกห้องเรียน วันนี้นะคะ พามี ห้า วิชาค่ะ ที่อยากจะมาแนะนำให้คุณผู้ฟังเนี่ยได้รู้จัก เป็นวิชาที่ตอนนี้นะคะ ในห้องเรียนของประเทศไทยเราเนี่ยยังไม่มีการเรียนการสอนนะคะ แต่ว่าพาคิดว่ามันมีความสำคัญแล้วก็จำเป็นมากๆ แล้วมันก็คงจะดีมากๆค่ะ ถ้าวันหนึ่งเด็กๆของเราเนี่ยได้เรียนวิชาแบบนี้กันบ้างนะคะ เดี๋ยวคุณผู้ฟังลองฟังไปพร้อมๆกันกับพานะคะ วิชาแรกค่ะ ชื่อว่าวิชาการมีวิจารณญาณในการเสพสื่อ แค่ฟังชื่อวิชาเนี่ยก็คิดแล้วใช่ไหมคะว่ามันช่างพอเหมาะพอเจาะกับโลกเราในยุคนี้ซะเหลือเกิน ถึงแม้ว่าผู้ปกครองนะคะ หรือว่าคุณครูเนี่ยจะคอยติดตามสอดส่อง หรือว่าควบคุมมากแค่ไหนก็ตามค่ะ แต่มันก็คงจะเป็นไปได้ยากถูกไหมคะ ที่เราจะคอยดูแลแล้วก็รักษาความปลอดภัยในเรื่องนี้ให้กับเด็กๆได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิ่งสำคัญนะคะก็คือเราจะต้องสอนให้เขาค่ะรู้เท่าทันสื่ออย่างมีสติ แล้วก็แยกแยะข้อมูลเท็จกับข้อมูลจริงให้ได้ ซึ่งในอิสราเอลนะคะ เขาก็มีการจัดการเรียนการสอนวิชานี้ไปด้วยแล้วนะคะ ในวิชานี้นะคะ มันก็จะมีเนื้อหาที่สอนให้เด็กๆเนี่ยรู้จักวิธีในการป้องกันข้อมูลส่วนบุคคลของตัวเองนะคะ วิธีคัดกรองเนื้อหาจากสื่อประเภทต่างๆ โดยเฉพาะสื่อโซเชียล รวมไปถึงการรักษาความปลอดภัยของตัวเองด้วยค่ะ ถัดมานะคะ พาชอบมาก ชื่อวิชานี้ดูเท่ค่ะ วิชาดึงสติ สติมาปัญญาเกิด สติเตลิดเกิดปัญหาถูกไหมคะ ตัวอย่างเนี่ยนะคะ มีให้เห็นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ ทั้งจากบุคคลรอบตัวเรานะคะ ทั้งที่บ้านที่ทำงานนะคะ จากข่าวเหตุการณ์บ้านเมืองสังคมนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็ล้วนจะเกิดจากอารมณ์ชั่ววูบนะคะ ที่ไม่สามารถจัดการหรือว่าควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ ซึ่งที่อังกฤษนะคะ เขาก็จัดให้เด็กๆนะคะ ได้เรียนวิชานี้กันตั้งแต่อายุ แปด ขวบค่ะ โดยเนื้อหานะคะ ก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับการจัดการทางความคิดนะคะ การรู้จักควบคุมอารมณ์ตนเอง แล้วก็การมีสติเมื่อเวลาที่เราเนี่ยเจอเหตุการณ์ที่มากระตุ้นทำให้เราเนี่ยเกิดความเครียดหรือว่าความกังวลนะคะ ซึ่งมันก็จะส่งผลไปต่อสุขภาพจิตที่ดีของเด็กๆด้วยค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะ สอง วิชาค่ะ มาถึงวิชาที่สามกันนะคะ วิชารับมือกับความผิดหวังค่ะ เมื่อคาดหวังก็ต้องย่อมมีผิดหวังเป็นธรรมดา เอาจริงเนี่ยทุกความสำเร็จก็มีความคาดหวังห้อยท้ายอยู่ตลอดถูกไหมคะ ประเด็นของเรื่องนี้นะก็คือทุกครั้งที่คนเราสมหวังเนี่ยมันจะต้องมีคนที่ผิดหวังอยู่ด้วยตลอด และอีกประเด็นที่สำคัญกว่านะคะก็คือเราทุกคนเนี่ยต้องผ่านความผิดหวังไม่วันใดก็วันหนึ่ง บางคนผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำอีก สิ่งสำคัญนะคะก็คือจะต้องรู้ว่าล้มแล้วจะลุกขึ้นมาได้ยังไง หรือว่าเมื่อแพ้แล้วจะต้องรู้จักยอมรับกับความพ่ายแพ้นั้นแบบสง่างามด้วย เด็กๆของเราก็เหมือนกันนะคะ หลายครั้งผู้ใหญ่อย่างเราค่ะ มองปัญหาของเด็กเป็นเรื่องเล็กๆ แต่ในยามที่เราเป็นเด็กปัญหาของเราก็ดูจะใหญ่เท่าโลกซะเหลือเกิน เพราะอย่างนั้นนะคะ เด็กๆเองก็จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้กับการรับมือจากความผิดหวังด้วย เรียนรู้ที่จะมีภูมิต้านทาน เรียนรู้ที่จะมีทัศนคติที่ดี พร้อมรับกับความผิดหวัง แล้วก็เรียนรู้ที่จะปรับปรุงแก้ไข แล้วก็พัฒนาเพื่อทำให้ความผิดหวังในวันนี้เนี่ยเป็นแรงผลักดันที่จะทำให้กลายเป็นความสำเร็จในวันข้างหน้าค่ะ ถัดมานะคะ อันนี้ก็น่าสนใจค่ะ วิชาทักษะการเอาชีวิตรอด วิชานี้นะคะจะครอบคลุมตั้งแต่การเอาตัวเองให้รอด รวมไปถึงการช่วยเหลือผู้อื่นให้รอดปลอดภัยจากสถานการณ์ต่างๆด้วยเช่นกันค่ะ ทั้งการเผชิญหน้ากับเหตุการณ์วิกฤตต่างๆ รวมไปถึงการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ การจัดการกับสถานการณ์ที่อันตราย เอ๊ะ จริงๆแล้วคุณผู้ฟังคะ ดูๆแล้วมันคล้ายๆกับวิชาลูกเสือเนตรนารีเราไหม เอ่อ ใครจะบอกว่าวิชานี้มันไม่จำเป็นแล้วนะคะ แต่ว่าในความเห็นส่วนตัวของพานะคะ มันยังคงจำเป็นอยู่มากๆ เพียงแต่ว่าเด็กๆของเราเนี่ยอาจจะมองไม่ค่อยออกค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยพวกเขาเติบโตมาอยู่ในเมืองใหญ่ แล้วก็มีเทคโนโลยีอำนวยความสะดวกเยอะแยะเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามองกันให้ดีๆนะคะ วิชานี้เนี่ยมันสอนให้เรามีสติ แล้วก็มีทักษะในการเอาชีวิตรอดปลอดภัย ถ้าว่าเราเน้นจุดสำคัญของวิชานี้นะคะให้ถูก ภาวะจริงๆมันก็ยังสนุกอยู่เนาะที่จะเรียนรู้ค่ะ สุดท้ายนะคะ วิชาโยคะอ่ะอย่าเพิ่งงงค่ะ วิชาโยคะเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเป็นคลาสออกกำลังกายสำหรับผู้ใหญ่เราเท่านั้นนะคะ แต่ว่าแก่นแท้ของโยคะเนี่ยค่ะ มันช่วยฝึกความอดทนให้กับเรา แล้วก็ยังได้เรียนรู้การจัดการกับความขัดแย้ง รู้วิธีที่จะสื่อสารด้านอารมณ์ที่ทำให้จิตใจของเราเนี่ยสงบลง แล้วก็ลดความรุนแรงอีกด้วยค่ะ ซึ่งในอังกฤษ ออสเตรเลียนะคะ แล้วก็อเมริกา เขามีการเปิดสอนวิชาโยคะให้กับนักเรียนของเขาด้วยนะคะ โดยจัดให้มีการเรียนการสอนเป็นเวลา สี่สิบ นาทีต่อหนึ่งคาบเรียน สอง ครั้งต่อสัปดาห์ จริงๆแล้วมันดูเหมือนกับว่ามันใช้เวลาพอๆกับวิชาปกติที่เราเรียนรู้กันทั่วๆไปนะคะ อย่างพวกภาษาอังกฤษ ภาษาไทย หรือว่าสังคมศึกษาเลยค่ะ และนี่ก็เป็น ห้า วิชานอกห้องเรียนนะคะ ที่พวกเราสามารถที่จะสอดแทรกเข้าไปในการเรียนการสอน เพิ่มจากวิชาปกติได้ จริงๆแล้วนะคะ มันยังมีทักษะที่น่าสนใจให้เด็กๆเนี่ยเขาได้เรียนรู้อีกเยอะแยะเลย ขอเพียงเราตอบคำถามพวกเขาได้ค่ะว่า วิชาเนี้ยเราเรียนไปเพื่อใคร ทำไมต้องเรียน เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยเห็นคุณค่า แล้วก็เห็นความสำคัญว่า ไอ้วิชาเนี้ยมันมีความสำคัญต่ออนาคตข้างหน้าของเขายังไง ทำให้พวกเขาเนี่ยได้รู้ว่าเขารู้อะไร หรือว่ายังไม่รู้อะไร การได้เอามีดมาผ่าตัดวิเคราะห์ตัวเองดูบ้าง เพื่อให้เห็นว่าจุดแข็งของฉันอยู่ตรงไหน จุดอ่อนของฉันคืออะไร หรือว่าเป้าหมายข้างหน้าของฉันกำลังจะเดินไปทางไหน ทำตัวเองให้ก้าวหน้าวันละนิดวันละนิดในทุกๆวัน เปลี่ยนอุปสรรคให้เป็นแรงจูงใจ แล้วก็จำไว้ว่า คนที่ขยันหมั่นเพียรในการเรียนรู้ มักจะได้รับโอกาสมากกว่าคนอื่นเสมอ เพราะศักยภาพที่แฝงอยู่ในตัวเรานั้น มันไร้ขีดจำกัดค่ะ ขอเพียงเราได้ลงมือทำ ก็ไม่มีอะไรที่จะมาขัดขวางความสำเร็จของเราได้แล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
This is Attanai's podcast.
อัตนัย เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้